วัวมาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งทำไมตัวนั้นนะบีมันนี่เร็วหลบก่อนเร็ว อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านทุ่งคาเฟ่เป็นร้านอาหารแบบกลางทุ่งนาธรรมชาติธรรมชาติ อ้าวแล้ว บีเราร้านอาหารไปไหนอะมีแต่ทุ่งนา
ไม่ใช่ทางนี้
ฮะ เอาทางนี้เหรออ๋ออยู่ฝั่งนี้อ่ะไปไปไปเข้าไปกันไปหาโต๊ะนั่งมัน นี่ไง อ่านี่ครับ
ไม่
อยู่ร้านอาหารเป็นริมบึง
เป็น
ก็ไปดูดิว่างซุ้มไหนเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนตรงนี้โอ้บีมเราต้องข้ามสะพานเสาเสาปูนครับ ระวังตกนะ อุ้ยบีมีเด็กตกปลาด้วย <laughs> โอ้ข้ามสะพาน บรรยากาศดีสุดๆธรรมชาติธรรมชาติ
นี่เสาปูนไม่ต้องกลัว
เนี่ยตรงนู้นลองเดินไปดูตรงนู้นกัน อุ้ยเราเจอบ้านพักแล้วครับ นี่ไงมีบ้านพักด้วย
นี่เขามีบ้าน
โอ้ถ้านอนอย่างนี้นี่ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติแบบ
โอ้โห ห้องน้ำตรงไหนอะห้องน้ำรวม อ่ะเดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อนไป
สูงมาก
อุ้ยปลาปลาปลา
โอ้ใช่ปลานิล
ไปตกปลากัน
บีมเดินบีมดูทางไว้นะเสียวตกลงไป
ขอดูปลา
นั่นไงนั่นนะปลานิลโผล่หัวมา
เออ ไป
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลาให้อาหารปลาก่อนครับตอนนี้ อุ้ยมีจักรยานด้วยปั่นจักรยานแล้ว
ไปไปส่งไปให้
มันจะปั้นไม่ได้
<laughs> โชว์อันนี้เขาโชว์เขาโชว์เฉย
อยากให้ปลาดูอ่ะ
เราได้อาหารปลาแล้วครับได้มาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ให้ตรงนี้ โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ตรงนั้นอ่ะ
มันไม้ไผ่
โอ้มีมีปลาคาร์ฟด้วย
บีมเขาเห็นไม้ไผ่บอกว่ารูปากปลา
<laughs> มันไม้ไผ่ไม่ใช่ปากป่า โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ยบริเวณรอบๆร้าน
เอ้าทำไมไม่ใช่รูปากปลาที่มันลอยมากินอ่ะ
ธรรมชาติสุดๆครับ อืม
ไม่ใช่ บีมจับดีๆดิลูกมันหล่น
โอ้ปลาตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ อ่าโอเคตอนนี้เราได้โต๊ะนั่งแล้วครับไปเลยนี่โต๊ะนี้ บีมมันดูปลาดิมันกระโดดขึ้นมาแล้วมันลงไม่ได้มันตายอ่ะ
จริงเหรอ
จริง เนี่ยปลามันกระโดดขึ้นมามันลงไม่ได้อ่ะมันติดอยู่กับบนใบบัวมันไม่หายใจแล้วอ่ะ
ขอกิ่งไม้หน่อยจะเขี่ย
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
มาดูดิเหมือนปลากัด
มันลง
มันนิ่งยังอ่ะ
ไม่รู้ มันไม่หายใจแล้วอ่ะ
ไม่หายใจมันก็ตายอ่ะลูก
มันกระโดดขึ้นมาลงไม่ได้มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยตัวยังเปียกอยู่เลย
น่าจะนานแล้ว
ความจริงถ้ามันดิ้นมันก็ลงได้นะ
มันน่าจะนานแล้ว
อืม
แต่มีแต่ชุดใหญ่
นี่ ระหว่างที่เราสั่งอาหารปลาบาสหันไปดูปลาปลาไม่อยู่แล้ว ดูดิตอนแรกมันอยู่ใบบัวตรงนี้มันกระโดดลงไปแล้วนึกว่ามันตายแต่มันไม่ตายครับระหว่างเราอาหารพาน้องบีมไปเดินเล่นก่อน
สอง
ไป
มีเป็นที่เท่าไหร่นะ
ค่อยๆเดินดูทางด้วยนะ
โอ้ยอันนี้มันชันอ่ะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
เดินดีๆดิ
ปากจะไปกินใบหมาก
เดินไปดิข้ามไปตรงนู้น
ป๊าป๊า
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอุ้ยมันยวบยาบมันยวบยาบโอ้ ตรงไปสุดดูซิมีอะไร ตรงไปอีก
โอเค
ตรงไปอีก
โอเค
<laughs> พาบีมมาดูเป็ดเขาเลี้ยงเป็ดด้วย อันนี้แบบธรรมชาติสุดๆนะครับ บรรยากาศชนบท
กัน
อากาศดีเย็นสบายอ้าว ไปไหนอ่ะบีมมาหนีเลยบีมเรียกดิ เรียกเรียกเป็ดดิ กลับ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  เป็ดตัวใหญ่กับเป็ดตัวเล็ก บีมมาเขาหนีไปเลย
ฝนตก
บีมอยากเปลี่ยนรองเท้าอยากได้รองเท้าแตะอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะเดี๋ยวตก เสียว อ้าวตอนนี้อาหารมาแล้วครับนี่ป้าบาสสั่งไก่ทอดให้น้องบีม แม่บีส้มตำอ่าเดี๋ยวเหลือผัดไทยอีกอ้าวตอนนี้ผัดไทยของป้าบาสมาแล้วครับโอ้โหหอมน่ากินมากเลยอ่ะ ว้าวกับข้าวเรามาครบแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอตัวกินข้าวก่อนสักครู่หนึ่ง อ่ะโอเควันนี้ก็สนุกมากมายเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ป้าบาสน้องบีมแม่บีก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
วัวมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมันวิ่งทำไมตัวนั้นนะบีมันนี่เร็วลบก่อนเร็ว <laughs> ลบก่อนลบก่อนลบก่อน โหตัวมันใหญ่มากเลยอะ
นี่ผู้นำผู้นำจ่าฝูงจ่าฝูง
ผู้นำผู้นำเจ้าฝูงเจ้าฝูงให้เขาไปให้เขาไปให้เสร็จก่อนเราค่อยขึ้นรถ
อาจารย์หูเหรอ
จ่าฝูง นี่ลูกวัว
ใช่ลูกวัวไปเลี้ยงขี้โคลนมานะ
ไปเล่นที่โคลนมาตัวดำเลยบีม
เออ
จ่าฝูงเหรอ
เอ้ยบีมบีมบีมบีระวังนะ
เคยเห็นวัวเปล่า
มองหน้า
ตัวใหญ่เนาะ
เสี่ยวมันเข้ามาควิดบีม
โอ้
มันเป็นจ่าฝูง
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.